มีน้องๆคนไหนที่ถึงบ้านแล้วบ้างคะคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย และวันนี้นะคะพี่แป้งจะมา spoil ของฟรีที่กำลังจะมาใหม่ล่าสุดนะคะน้องๆ เป็นเขาที่มีดอกไม้สีส้มแบบนี้หรือเขาฤดูใบไม้ผลิสุดน่ารัก ของชิ้นนี้เขาแจกเพียงแค่ 25,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาแจกไม้คทาไปนะคะ ตัวพี่แป้งเองเนี่ยพี่แป้งรับตอนตี 4แต่ไม่สามารถทำคลิปให้น้องๆทันนะคะเพราะของมันหมดไวมากๆเลย กว่าน้องๆหลายๆคนจะตื่นกันก็หมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่แป้งไม่อยากทำลงนะคะ เพราะไม่งั้นน้องๆเข้ามาดูแล้วไม่ได้ของก็จะเสียความรู้สึกกันเปล่าๆนะคะ และของชิ้นนี้นะคะจะมาใน map เดิมค่ะน้องๆคือ map วอลมาร์ทหากอายุไม่ถึงเนี่ยไม่สามารถเข้ามาเล่นได้นะ ซึ่งตัวเจ้าของ map เนี่ยเขายังไม่ได้กำหนดวันนะคะน้องๆว่ามาในวันไหนนะคะหากของชิ้นนี้มาเมื่อไหร่พี่แป้งจะรีบมาทำคลิปบอกน้องๆเลย เพราะมันแจกตั้ง 25,000 ชิ้นน้องๆยังมีโอกาสที่สามารถรับได้ทันค่ะ เพราะของชิ้นนี้เนี่ยจะแจกในเวลาตี 4นะคะน้องๆ พี่แป้งทำคลิปลงประมาณตี 5ตี 5ครึ่งเนี่ยน่าจะยังทันอยู่อาจจะไม่พลาดเหมือนไม้คทานะคะ ใครอยากได้รอติดตามได้เลยค่ะ